นกแอร์และ sabina ขอเชิญทุกท่านออกเดินทางตามความฝัน และจินตนาการที่ไม่สิ้นสุดของผู้หญิงกับ Seasons in Flight
สวัสดีค่ะ ขอกราบสวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ผู้โดยสารของนกแอร์นะคะ วันนี้ค่ะดิฉันเก๋ชลดาเมฆราตรีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Season in Flight ค่ะ อย่างที่บอกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นแฟชั่นโชว์ที่เซ็กซี่ที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะกับไลฟ์คอนเสิร์ตผสมเซ็กซี่ขนาดนี้นะคะ และความร่วมมือวันนี้ค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดพันธมิตรที่แสนดีของเราค่ะ sabina เพราะเราคือเพื่อนที่เข้าใจผู้หญิง และสายการบินนกแอร์เที่ยวบินมีรอยยิ้มค่ะ วันนี้นะคะเราจะเนรมิตประสบการณ์แห่งความฝันสุดยอดที่สุดเลย ซึ่งเก๋เชื่อว่าถ้าใครจะพลาดโอกาสนี้เนี่ยต้องเสียดายแน่ๆค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ หุ่นอย่างเก๋เนี่ยต้องหลบไปแล้วละค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ พบกับ Season in Flight Reveals All ณ บัดนี้ค่ะ
Masquerade the pain. That's why I'm next to the booth. Hey, I can't forget you, baby. I think about you 8 day. I try to masquerade the pain. That's why I'm next to the booth.
คนที่สองเมื่อกี้เนี่ย character โอเค
Party and party.
เรารู้ละนะคะว่าหลักๆของเราเนี่ยแบ่งเป็นธีมอะไรบ้าง
ตื่นเต้นเลยค่ะ
ว่าในเมืองไทยเนี่ยพวกแคทวอล์กลักษณะนี้เนี่ย ยังไม่มีใครเคยทำ
มันท้าทายอะค่ะแล้วก็มัน มีสีสันให้เราได้เล่น
รวมตัวครั้งนี้เนี่ยมันจะต้องออกมาแบบ อลังการ
เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะของ sabina แล้วก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากนะคะที่ได้ทำโชว์
เพราะว่าเราเนี่ยทำงานคลุกคลีอยู่กับความสวยความงามของผู้หญิงเนี่ยมาโดยตลอดเราก็เลยใช้การออกแบบครั้งนี้ค่ะเป็นการที่จะดึงเอาเสน่ห์
ไม่เคยมีแน่นอน
เป็นอะไรที่ต้องน่าจับตามองอะ
กระพริบตาให้น้อยที่สุดนะคะ ไม่งั้นคุณจะอาจจะพลาดอะไรที่น่าสนใจมากๆไป
เรารู้สึกเหมือนกันไหมเธอ รักของเราไม่เปลี่ยนเวลา ใจฉันสั่นเมื่ออยู่ใกล้เธอ ไม่ใช่เบาๆมันคนอื่นเพ้อ ฉัน มีความสุขเมื่อฉันมีเธอ ใจ หมดความทุกข์ ใจ มีเธอ เรา มีทุกสิ่งที่เรา เรียกหา เรา มี ความสุข เรา มีกัน เพราะความรักที่เธอให้ฉัน ก่อน เราจึงมีกันไม่เป็นเวลา โลกใบนี้จะสดใสเรื่อยมา ไม่มีวันใดที่ฉันเสียดาย ฉัน มีความสุขเมื่อฉัน มีเธอ ใจ หมดความทุกข์ ใจ มีเธอ เรา มี ทุกสิ่งที่เรา เรียกหา เรา มี ความสุข เรา มีกัน Things that we love and things that we share, it's gonna be like this everywhere. The fact that we know our love will grow, we're grooving all by. It'll show life is really, really care. Nothing in the world gonna break the spare. And when we're there, sun's gonna be shining. Oh. Everywhere I know you know, a love we have is cool. It's like love that we share, sky so blue, and it's all because of you. Love will stay every day. We'll be so happy, so I pray. We'll be together, 'cause เรามีกันและกัน
ไม่เข้าใจตัวเองว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ไม่เคยรู้ทั้งที่ถามอยู่ทุกทีฉันคนนี้แน่ฉันคนนี้แน่เลยที่ทำให้เราพร่ำเพ้อถึงเธอขนาดนี้ก็คงจะมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นละมั้งที่ทำให้ฉันต้องคลั่งทุกครั้งที่พบหน้าอยากจะบอกกับเธออยากให้รู้ทุกเรื่องราวว่าฉันนั้นแทบบ้ากับ sabina ขอเสียงให้พี่ชายผมหน่อยครับพี่ดุงครับ
And we'll be there. ขอบคุณคุณคาโตะนะครับให้เสียงหน่อย Forgive you, I forgive me. Now when do I start to feel again? I forgive you, I forgive me. Now when do I start to feel again? 'Cause the life's wrong, but I'm never home. But I'll be back with a brand new attitude. 'Cause I forgive you, I forgive you. We were just a couple of kids trying to figure out how to live, do it our way. No shame, no blame, 'cause the damage is done. And I forgive you, I forgive you. We were just a living dream, never feel it for us. No shame, no blame, 'cause the damage is done. And I forgive you, I forgive me. Now when do I start to feel again? If I hate you, what does that do? So I begin to count to 10. 'Cause the lights are on, and I'm coming home. Yes, I am back with a brand new attitude. 'Cause I forgive you, I forgive you. We were just a couple of kids trying to figure out how to do it our way. No shame, no blame, 'cause the Damage is done, and I forgive you. I forgive you. We were busy living a dream, never noticed the glasses falling on us. No shame, no blame, 'cause the damage is done. And I forgive you, and I forgive you. It's got the time that I cried, stupid thing you did to hurt me. That's alright. And I forgive you. I forgive you. We were just a couple of kids trying to figure out how to do it our way. No shame, no blame, 'cause the damage is done. And I forgive you. I forgive you. We were just a couple of kids trying to figure out how to live, do it our way. No shame, no blame, 'cause the damage is done. And I forgive you. I forgive you. We were busy living a dream, never noticed the glass ceiling falling on us. No shame, no blame, 'cause the damage is done. And I forgive you. Woo!